สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีจ้า ป้าต๋อยจะแยกพริกแล้วนี่ ป้าต๋อยแยกได้ ใส่กระมังแล้วก็ใส่นี่แล้วยังอีกเยอะแยะเลยนี่ ป้าต๋อยจะใส่ถุงด้วย จะลองดูว่า แยกใส่ในนี้เลย แล้วก็แยกใส่ในถุงอะไรมันจะดีกว่ากัน เพื่อนๆป้าต๋อยจะลองทำดูนะ ใส่ในถุงก่อนหรือว่าปลูกในนี้เลยอันไหนมันจะโตเร็ว กว่ากัน ป้าต๋อยจะลองดูนะเพื่อน จะลองเปรียบเทียบดู ว่าแบบไหนจะได้ผล มากกว่ากัน ป้าต๋อยก็ซื้อดินมา ดินถุงสีเขียว ซื้อมา ดินบ้านป้าต๋อยมันไม่ค่อยสวย ก็เลยต้องซื้อมา ดินมีแต่ดินลูกรัง ซื้อเอามาผสม เปรียบเทียบดูว่าใส่ถุง หรือว่าถอนมาปลูกในนี้เลยว่ามันจะ ดีไหม มาดูมันจะรอดไหม ถอนจากนี่แล้วก็มาปลูกเนี่ย ว่ามันจะรอดสักกี่ต้น แล้วกับที่เราใส่ถุงดำ ชำไว้ในถุงดำ อันไหนมันจะมีเปอร์เซ็นต์รอดมากกว่ากัน ต้องลองดูเนาะเพื่อนๆ ไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ลองก็ไม่รู้ ใช่ไหม ของอะไรเราต้องลองทุกอย่างแหละ แต่มันก็ได้ทุกวิธีเนาะ แต่นั่นแหละว่ามันจะ ดีกว่ากันขนาดไหน ลองชำไว้ในถุงมั่ง เดี๋ยวจะดูหรือว่าอันไหนมันจะงามกว่ากัน อันที่อยู่ในถุงหรือว่าที่อยู่ในกระมังมันจะงามกว่ากัน โอเคจ้ะเพื่อนๆป้าต๋อยทำเสร็จแล้ว ขยายพริกขยายพริก เนี่ยป้าต๋อยถอนเลยถอนจากนี่ แยกจากนี่แล้วก็ไปใส่กระมัง นะเอาไปใส่กระมังเลย แล้วก็นี่ก็ ถอนแล้วก็มาใส่ในนี้เลย ป้าต๋อยจะดูอยากจะดูว่าเรา ถอนเอาไปใส่ในนี้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอาไปชำในถุงดำเนี่ยป้าต๋อยถอนแล้วก็เอาไปชำในถุงดำ แล้วก็เอาไปปลูกในกระมังเลย เนี่ย นี่ก็ปลูกเลยในถุง ป้าต๋อยอยากจะดูว่า เราปลูกไว้ในกระมังเลยหรือว่าชำไว้ในถุงดำเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากัน เนาะ ป้าต๋อยทดลองดู ดูด้วยว่าอันไหนมันจะโตเร็วกว่ากันหรืออันไหนมันจะตายอันไหนมันจะรอด นะเพื่อนๆเนี่ยลองดูลองดู เราลองดูไม่เสียหาย เนาะ ถ้าวิธีไหนที่มันดีกว่ากัน เราก็ทำวิธีนั้น แต่ตอนนี้เราทดลองดูก่อน ว่าแบบไหนมันจะดีกว่าเนาะ มันจะโตไวกว่ากัน หรือว่ามันจะตาย หรือว่ายังไงเนาะ เราก็ต้องลองดู ทดลองดู มันไม่เสียหายตรงไหนเลย <laughs> โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวพอ ว่ามัน ใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยอะไรป้าต๋อยจะอัปเดตมาให้ดูเนาะ ว่าอย่างไหนมันจะดีกว่ากัน อันไหนมันจะรอด อันไหนมันจะไม่รอด อันไหนมันจะงาม อันไหนจะไม่งาม แต่ป้าต๋อยจะมา ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีกเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ป้าต๋อยจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า